สวัสดีค่ะ วันนี้อลิสอากาศดีมากเลย วันนี้อลิสจะมาวิ่งเล่นค่ะ ใครจะมาวิ่งเล่นนะ อลิสจะมาวิ่งเล่นค่ะ อลิสไปไหน ไปไหนลูก อลิสไปไหนคะ อะไรเจออะไร อะไร อะไรลูก ฮะ อะไร อ้อยเต่านี่เองน้องๆคะอลิสเจอเต่าค่ะ อลิส เจอเต่าค่ะ ว้าวอลิสเห็นด้วยอลิสไม่อลิสเต่าตัวตัวต้มเตี้ยมอยู่ตรงนี้เลย ไอ้ อันนี้ลองจับดูสิ ฮะ อันนี้เจอได้ยังไงลูก
ไปเดี๋ยวเราเอาเต่าไปปล่อยไป โอ้มันเข้ามาได้ไงอ่ะลูก
ว้ายนี่เจอเต่าค่ะน้องๆ เดี๋ยวพ่อมอนมาจับดูซิเดี๋ยวแม่ขอดูหน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวมันกัดนะ
ว้าระวังมันกัดนะคะ
มันมาได้ไงอลิส
เห็นไหมมันมาอยู่ในกระดองแล้ว ว้า ไหนดูสิ
ไปเดี๋ยวเราเอาเต่าไปปล่อยกันนะวันนี้
อ้าวจ้องหน้ากันใหญ่เลยไหนแม่ขอดูหน่อยอลิส
ให้แม่ดูให้แม่ดู
แม่ขอดูหน่อยอลิสเจอเต่านี่เต่าจริงๆเลยนะคะน้องๆเนี่ยเต่าตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ยดูสิ โอ้โหลูก ตอนนี้ เต่ากลัวมากเลยกลัวอลิสแล้วหดอยู่ในกระดอง โอ้ยมีขาด้วยดูสิหัวอลิสระวังนะพี่เต่า
ไปเดี๋ยวเราเอาเต่าไปปล่อยกันน้ะ
โอ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แน่เลยตรงนี้มันเป็นสนามมันร้อนเนี่ย
ไปไปเอาถังมารีบไปเอาถังมาเอาถังมาใส่เต่าเร็ว
สงสัยมันมาจาก สงสัยมันขึ้นมาจากน้ำ
ไปเอาถังมาใส่เต่าไปเอาถังมา
อ่ามาลูกเอาถังปลาอันนี้ไปเอาถังมาอ่ามาเอาถังแล้วค่ะอ่ามาเอาถัง
ไปเดี๋ยวเราไปปล่อยเดี๋ยวเราไปปล่อยเต่ากัน
อ่าพอใส่พี่เต่าไป เดี๋ยวเราไปปล่อยที่ที่เต่ามันอยู่ได้ดีกว่าเนาะเราไปปล่อยที่ไหนดีเอาไปปล่อยที่วัดไหม เนาะ ที่ที่ไม่ต้องมีใครมาทำร้ายพี่เต่าได้ไหนแม่ขอดูหน่อยอลิส ใส่น้ำให้พี่เต่าหน่อยไหมลูก อันนี้แม่ขอดูหน่อย หยุดก่อนแม่ขอดูหน่อย แม่ขอดูเต่าหน่อยนี่น้องๆดูสิอันนี้เอาเต่าใส่ในถังไปแล้วตอนนี้อลิส ไปพร้อมหรือยัง ไปเดี๋ยวเราเอาเต่าไปปล่อยวัดกันนะลูก อันนี้จะทำพี่เต่าสิไป ไป ไปค่ะหิ้วมาดีๆหิ้วพี่มาดีๆ ไปลูกไป อ่าค่ะมา ไป ปล่อยวัดค่ะ อลิสมานี่ พี่เต่าจะอยู่สนามบ้านเราไม่ได้หรอกลูกปะ อยู่สนามบ้านไม่ได้ต้องไปปล่อยที่วัดไป ยังมา ตามอลิสมาเลยค่ะ น้องๆ วันนี้อ่ะ แม่มีภารกิจใหม่ให้ อ่า เอาพี่เต่าไปปล่อยวัดค่ะ
ไปเราไปปล่อยเต่ากัน
ป่าไปกันจ้ะ ตามอลิสมานะทุกคน นี่นะคะอ่ะอลิสกับพี่เต่าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาบ้านใหม่ให้พี่เต่ากันนะ อันนี้ก็คือพี่เต่าที่อลิสเจอนะคะ น้องๆดูสิพี่เต่ากลัวใหญ่เลยโหดหัวอยู่ในกระดองเลยค่ะ นี่นี่คือกระดองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปหา ไปหาบ้านให้พี่เต่ากันนะ เนาะนะคะ ดู เดี๋ยวเราไปหาบ้านให้พี่เต่ากันเนาะพี่เต่า เดี๋ยวเราไปหาบ้านให้พี่เต่าอยู่นะ ที่ที่พี่เต่าจะได้เจริญเติบโตได้เนาะนะคะ อืม มาค่ะ มาเดี๋ยว มา มาค่ะ ภารกิจวันนี้นะคะ ไปหาบ้านใหม่ให้พี่เต่ากัน ใช่ไหมคะ ไปหาบ้านใหม่ให้พี่เต่ากันนะคะ ตอนนี้อลิสก็พากับพี่เต่ามาแล้วนะคะ น้องๆนี่ พาพี่เต่า พาพี่เต่ามาแล้ว แล้วก็ปกป้องและรักษามาอย่างดีจ้ะ โอเค หนูจะเอาไปปล่อยที่ อ๋อใช่ไหม หาบ้านใหม่ให้พี่เต่าเนาะ เราเลี้ยงไม่ได้เนาะ อืม ไปหาบ้านใหม่ให้พี่เต่ากันค่ะ บอกลาพี่เต่าด้วย บ๊ายบายนะพี่เต่า โชคดีนะที่มาเจอกันเนาะ เอาน้ำ เอา เอาน้ำใส่ให้พี่เต่าใช่ไหม โอเค โอเค ไหน อ๋อ อลิสบอกให้เอาน้ำใส่ให้พี่เต่านะคะ เนี่ยพอพี่เต่าได้น้ำ พี่เต่าก็ออกมาจากกระดองเลยดูสิ น้ำใส่ให้พี่เต่าเนาะ ไปกันนะ จ้า ตอนนี้ถึงแล้ว บ้านใหม่ของพี่เต่าถึงแล้วค่ะ จ้า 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 อริส เจออะไรคะ ว้าว
กลัวไหมลูก
เจอยักษ์ตัวใหญ่ทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย อยู่ที่วัดศรีชุมลำปางนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น เย้ พร้อมแล้วไปกันค่ะ ไปไป ไปไป มาแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดศรีจุมแล้วเนาะนะคะ ที่นี่เขาจะมีเอ่อโซนให้ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่านะคะ แล้วก็จะมีการให้อาหารเต่าแล้วก็เลี้ยงอย่างดีเลย ตอนนี้อลิสกำลังเดินทางไปเนาะนะคะ ทุกคนตามอลิสมาเลยค่ะ อ่ะไปกัน อืม ไปมาสาธุหนึ่งสองสามสองสามสามสาธุค่ะ นี่มาแล้วนี่นะคะ ก็จะมีผักบุ้งให้เต่ากินด้วยเนาะ แล้วก็จะมีปลาตัวใหญ่ มา เราจะมาปล่อยพี่เต่ากันที่นี่ แล้วเราก็จะแวะมาเยี่ยมเยียนด้วยนี่ มันจะมีเขาจะมีผักบุ้งด้วยนะคะ ตรงนี้ให้น้องๆได้เจอผักบุ้งเนาะ เพราะฉะนั้นพี่เต่าไม่อดแน่นอนค่ะ นะคะ นี่น้ำเขาจะสะอาดอยู่ตลอดเวลาเลยดู อ่ามา อันนี้พร้อมไหม พร้อมแล้วยกมือขึ้นค่ะ เย้ พร้อมค่ะ เดี๋ยวปล่อยพี่เต่าลงตรงนี้ค่ะ อ่ะพ่อ ทุกคน โอ้โห นี่คือปลานะ เอ้าหายไปแล้ว หายไปไหนแล้ว หายไปแล้วค่ะน้องๆ เมื่อกี้ไม่เห็นปลาตัวโคตรใหญ่ นี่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 โผล่มาอีกแล้ว ปลาตัวโคตรใหญ่เลย อันนี้คือแค่หางมันนะคะ นี่แค่หาง โอ้โห ไปอีกแล้วค่ะ มีนกด้วย โอ้ ครบหมดเลย ทั้งนกทั้งปลา มีมาอีกตัวนึงละ ที่ของพ่อบอลแล้วนะคะ อ่า พี่เต่าลงน้ำแล้วค่ะ อืมไปแล้ว พี่เต่าไปแล้ว อ่าพี่เเต่าได้น้ำโผล่หัวขึ้นมาแล้ว อืมพี่เต่าไปแล้วค่ะ พี่เต่าอยู่นี่อ้าวหายไปแล้ว ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เต่าด้วย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ เดี๋ยวอลิสมาเที่ยวหาบ่อยๆนะ
แล้วอลิสจะมาเที่ยวหานะคะ อลิสจะมาเที่ยวหาพี่บ่อยๆนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่เต่ากันลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่เต่าด้วยบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ วันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ เอาพี่เต่ามา ปล่อยที่บ้านใหม่เนาะนะคะ ตอนนี้กำลังสนใจนี่ น้องๆนกเยอะแยะมากมายเลย ที่อลิสสนใจกำลัง
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายนะ
จีอ่ะ วันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะนกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ไหวพากัน